ใครเนี่ย น้ำเย็น น้ำอุ่น รูปหล่อน้ำเย็นน้ำเย็น เรียกไม่หันนะน้ำเย็นนะน้ำเย็น น้ำเย็น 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 น้ำเย็นกับน้ำอุ่น น้ำอุ่นกับน้ำเย็น อุ่น น้ำอุ่น ตอนไหนใช่
ต้องประคองตรงนี้ไม่ให้มันนั่งเออ
ไม่นั่งหรอก หัวเหม่งจังเลย
ไม่นั่งก็มันก็หันหนีไงเอียงหนี
หัวเหม่งจังเลย หัวเหม่งจังเลย
รู้สึกเดี๋ยวลวกลวก้
โอ ยน้ำเย็น น้ำเย็น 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 คุณหมอทำ
จับไว้นะจับไว้นะ
คุณหมอ
หนึ่งสองฮึบ
โอ้ยน้ำเย็นเจ็บเหรอ
จับไว้จับไว้จับไว้
เจ็บไหมลูก น้ำอุ่น น้องน้ำอุ่น
สีมันน่ารักดีอ่ะ
สีเทา เทาเทา น้ำอุ่น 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 น้ำอุ่น
เห็นไหม
มันขยับหนีแล้ว
ตามเลยไหมมันขยับ
อะไรเนี่ย อะไรมันวุ่นวายอะไรกันเนี่ย โอ้ย วุ่นวายจริงๆวุ่นวายจริงๆน้ำอุ่น
เธอได้ข่าวคนหนึ่งไหมที่แบบยังแก่วัยรุ่นอยู่เลยเป็นคนจับงู จงอางอ่ะ
นิกป่ะ นิกไวไลฟ์ป่ะ
อะไรสักอย่างแล้วเขาพลาดโดนงูกัดอ่ะ
คนนิก น่าจะนิกไวไลฟ์
แล้วมันพลาดมากตกเสือกพิษเสือกเข้าเส้นเลือดอ่ะเสือกกัดโดนเข้าเส้นเลือดอ่ะ
แล้วเป็นไรเยอะไหม
ไม่ถึงนาทีเขาน็อกไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือแบบว่าจะเดือนแล้วมั้งเป็นเดือนแล้วไม่ฟื้นอ่ะ นอนแบบไม่ฟื้น
สนจริงๆสนจริงๆอีสองน้ำเนี่ย อีสองน้ำเนี่ยสนจริงๆ ไหนดูหน้าหน่อยสิ ไหนดูหน้าหน่อยรอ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 คนรอคนสวยมานี่สิคนสวยมานี่ก่อน ไหนดูหน้าคนสวยหน่อยสิ
คือจับคอมันไว้